น้องเมย์คะเสื้อผ้าที่คุยกันไปเมื่อครู่นี้นะคะมันดูสวยแต่เดียนว่า ไม้แขวนเสื้อก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะเดียนหมายถึงตัวคนใส่อะค่ะถ้าสารรูปอย่างเดียนนะคะเหมือนอึ่งอ่างตายลอยน้ำมาเอาเสื้อผ้าแพงชุดละเป็นล้านมาใส่เดียนก็ว่าคงไม่ขึ้นมั้งคะ
มีมีหลายคอมเมนต์เหมือนกันค่ะที่ไปดูก็เหมือนกับว่าบอกว่าแบบของจะสวยไม่สวยอยู่ที่ไม้แขวนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ใช่แต่หนูคิดว่าคือถ้าเราเองเนี่ยสมมติเปรียบกับเราเป็นไม้แขวนเราอาจจะไม่ใช่ไม้แขวนที่เป๊ะอาจจะไม่ใช่ไม้แขวนที่ perfect อะไรเงี้ยค่ะแต่ไม้แขวนอันนี้ก็มีอายุการใช้งานนะคะหนูคิดว่าเราควรใช้ตั้งแต่ตอนที่เรายังมียังมีให้แขวนป่ะคะก่อนที่แบบว่าจะแบบจะไม่ได้แขวนแล้วอะไรเงี้ยค่ะมันเป็นความสุข
หนูกำลังมองมาทางเอ่อเดียนกำลังจะบอกว่าเดียนแก่เกินไปจะไปใส่อีชุดพวกนั้นหรือเปล่าคะ
ไม่เกี่ยวกับความแก่ไม่แก่เกี่ยวกับความแบบความแบบเรียกว่าอะไรคะความชอบความกล้าอะไรเงี้ยค่ะที่จะแต่งเหมือนกับว่าอย่างอย่างหนูเองเงี้ยหนูก็เพิ่งรู้ว่าหนูสามารถเป็นแบบเหมือน
อื ม
inspiration เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนที่แบบไม่ใช่หุ่นนางแบบแต่ว่าอยากใส่เสื้ออะไรที่แบบเหมือนเขามีพลังเหมือนเหมือนเราไปเติม
เออ เมย์เขายังกล้าใส่ทำไมเขาใส่แล้วด
ใช่เหมือนเราไปเติมพลังให้เขาว่าแบบเฮ้ยทำไมกับไม่เห็นจำเป็นต้องเป็นนางแบบเลยถึงจะใส่เสื้อผ้ารันเวย์ได้อะไรเงี้ยค่ะ
ี ลูกค้าอย่างอย่างอาจารย์ยิ่งศักดิ์วัยขนาดนี้นะคะยังอยากจะบ้าแต่งตัวแบบนี้ออกงานสังคมไฮโซมีสิทธิ์ไหมคะ
ไม่มีใครห้ามเลยค่ะพูดจริงๆไม่มีใครห้ามใจเราได้มีแต่ตัวเราอะค่ะที่
เขาจะตกใจแล้วก็กลับกันหมดทั้งงานไหมคะ
ไม่มีจริงๆอย่างที่หนูบอกว่าไม่มีใครแบบมาห้ามเราไม่ให้เราทำอะไรมีแต่ตัวเราค่ะว่าเราจะกล้าหรือเปล่าไม้แขวนเสื้อเนี้ยจะกล้าหรือเปล่าจะกล้าไปให้แบบถูกแขวนด้วยเสื้อผ้าอะไร
น้องเมย์คะถ้าเกิดอาจารย์ยิ่งศักดิ์ถามอะไรหนูอย่างนึงหนูอย่าโกรธได้ไหมคะอาจจะเป็นไปได้ว่าอาจารย์ยิ่งศักดิ์เป็นคนพูดจาแบบนี้เองหนูให้อภัยคนแก่เถอะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้ามีคนก็บอกว่าเสื้อผ้าเป็นแสนเป็นล้านซื้อได้หมดเลยทำไมไม่เอาเงินไปทำหน้าให้มันสวยสวยล่ะเขาอาจจะบอกว่าหน้าของหนูอาจจะต้องเติมตรงนู้นเติมตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาเมากัน
อืมอาจารย์อาจารย์
เออสวยก็ไม่สวยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดูอย่างอาจารย์นะคะอาจารย์ยังไม่ไปทำเลยอ่ะ ขนาดอาจารย์ใช่เรามีความสุขของเราปะคะ
ใช่ อาจารย์ไม่ไปทำเพราะอาจารย์กลัวเจ็บ
หนูก็กลัวเจ็บแต่หนูไม่ได้กลัวเจ็บคนเดียวนะคะหนูกลัวพ่อแม่และคนที่รักหนูเจ็บด้วยอะค่ะ
เออใช่
เราควรแคร์คนที่เรารักมากกว่าคนที่แบบ รู้จักกับเราแค่ผิวเผินป่ะคะ
เออหนูเป็นคนตอบอะไรโดนอาจารย์ยิ่งศักดิ์มากเลยตั้งแต่เรามีแขกมานะคะหนูกล้าย้อนอาจารย์ถามแล้วก็ แบบไม่ได้ไม่ไม่ได้ว่าหนูค่ะมีความรู้สึกว่าทำให้เดี้ยนกลับมาถามตัวเองเลยว่าเออตัวเราเองเราก็ไม่กล้าทำนะเพราะฉะนั้นเราอยากจะทำส่วนอื่นๆเราก็ทำเต็มที่เลย
จริงๆไม่มีใครที่ไม่อยากสวยนะคะหนูว่าทุกคนอยากสวยหมดแต่ว่าอาจจะต้องอยู่ในปริมาณที่พอดีความที่เรารับได้ครอบครัวรับได้คนที่เรารักรับได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คนคนเรามีความชอบแตกต่างกันหนูชอบความสวยของการแต่งตัวโดยเฉพาะชอบรองเท้า
ใช่ค่ะ
ถูกไหมคะอาจารย์ก็ชอบค่ะสะสมหม้อไหค่ะอุปกรณ์ครัวดีๆอาจารย์ก็เก็บหมดเลย
ใช่ ใช่บางคนก็อาจจะมองคือ หนูอยากมองให้แบบมันเป็นศิลปะค่ะอาจารย์
ค่ะ
เหมือนบางคนสะสมภาพวาดบางคนสะสมรถ รถสปอร์ตรถแต่งอะไรเงี้ยเขาก็ไปของเขาเรื่อย
หนูค่ะถ้าพ่อแม่อนุญาตแล้วหนูก็คิดว่าเจอหมอดีแล้วก็การันตีมากเลยหนูจะทำหน้าไหม
ทำค่ะ
ทำส่วนไหนอะ
ทำก็คงดัดฟันก่อนนะคะ
ทำไมอะฉันก็ว่าหนูโอนะ
เวลายิ้มแล้วหนูจะแบบข้างๆมีก็มีแต่คนให้หนูไปดัดฟัน <laughs> มีแต่คนคอมเมนต์ให้หนูไปดัดฟัน
ไม่อะพอดัดฟันเสร็จหน้าหนูจะตอบหน้าหนูจะเล็กหนูจะเหมือนแบบเดินไปหน้าแบบเล็กกระจิ๋วเดียวแต่แล้วผมก็หนูใหญ่มากเหมือนตุ๊กตาบาร์บี้ฉันว่าอย่าเลยฉันว่าแบบนี้เธอดีอยู่แล้วนะคะ
เป็นเอกลักษณ์ดีใช่ไหมคะ
น้องเมย์คะถามหน่อยสิคะมีคนเขาเมาส์มอยกันนะคะว่าเวลาออกงานเธอก็แต่งตัวเวอร์ว่าแต่ในความเป็นจริงอะเธอแต่งตัวน่าเกลียดมากกางเกงเก่าๆขาดๆเธอก็กล้าเดินไปรอบบ้านอะไรอย่างเงี้ยจริงเปล่า
อุ้ยอยู่บ้านหนูก็ใส่กางเกงลิงอะกางเกงบ็อกเซอร์
ว้ายกางเกงลิงหนูขาเกงในเดินอย่างเดียวเลยเหรอ
ไม่ใช่กางเกงในกางเกงบ็อกเซอร์ค่ะ
เกงบ็อกเซอร์
ใช่คือแบบชอบใส่อะไรสบายๆทุกคนก็มีจุดผ่อนคลายจุด relax ป่ะคะ คือไม่หนูคงไม่แบบอลังการอยู่บ้านแต่งอย่างนี้เต็มยศจะไปไหนมาไหนที่มันก็ต้องมีแบบความอยากได้ความสะดวกสบายบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ประทานโทษนะคะแต่งสักขนาดนี้เดียนถามหนูตรงๆนะคุณผู้ชมเจ้าขาเดียนกราบขอประทานโทษเวลาไปงานไปการนะแต่งตัวขนาดนี้ขี้เยี่ยวลำบากไหมคะหนู
ไม่ค่ะไม่เลยค่ะ
หนูต้องไปค่อยๆแกะแกะแกะเดี๋ยวเพชรจะหลุดแคล้งลงไปในคอห่านแล้วหยิบเสียอะไรอย่างเงี้ยหนูจะเกิดความรู้สึกมันเดียนสงสารจังเลยค่ะ
<laughs> หนูมีเพื่อนค่ะเพื่อน
ให้เพื่อนไปหยิบให้เหรอ
ไม่ค่ะก็คือเหมือนกับฝากหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนก็จะดูแลให้ว่าออกมาเรียบร้อยหรือยัง
เอาเวลาเข้าส้วมก็เพื่อนก็ช่วยดึงให้อะแกออกไปฉันจะนั่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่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  ไม่ใช่ค่ะเหมือนกับว่าแบบเขาก็จะดูแลให้ดูแลกันละกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูว่าการออกงานก็คือแบบเหมือนกับเพื่อนก็เป็นจุดสำคัญจุดหนึ่งที่แบบทำให้แบบ
อืม หนูขาถ้ามีคนบอกว่าที่หนูอยู่เดาโด่งดังในวงสังคมแล้วหนูมีรองเท้าหนูก็พูดคู่นั้นคือนี่เส้นนี้แสนเท่านั้นเท่านี้แสนโกหกของปลอมทั้งนั้นเลยตายเธอจะคิดยังไงล่ะ
อืม หนูไม่คิดยังไงเลยค่ะ
แล้วมีของปลอมมั้งใครในชีวิตหนูคือหนูคือหนูอาจจะไปซื้อแล้วหนูอาจจะคิดว่าเป็นของจริงแต่ที่แท้หนูโดนหลอกมาอย่างเงี้ยมีไหมคะ
คือหนูจะบอกว่า หนูซื้อที่ช็อปทุกคู่ค่ะ <laughs>
มีใบ cer
ไม่ต้องมีใบ cer มีใช่มีใบเสร็จอยู่แล้วแต่ว่าก็คือด้วยความที่หนูรักแล้วหนูก็แบบหนูจะมานั่งซื้อของปลอมทำไมแบบมันเป็นสุขภาพหนูด้วยนะคะรองเท้าเนี่ยกระเป๋าอาจจะแบบคนอาจจะแบบไม่ค่อยแวะ
มี receipt อืม
worry มาก
สูงขนาดนี้วิ่งเวิ้งขนาดนี้ใส่แล้วเดินสบายไหมคะหรือว่าได้แต่สวยแต่เดินแล้วทรมานสังขาร
ต้องพูด ต้องใช่ต้องพูดจริงๆว่าไม่มีความสวยไหนไม่แลกมากับความเจ็บหรอกค่ะ
ไม่มีความสวย
ไหนที่แลกมากับความที่แบบไม่เจ็บอะค่ะหนูว่า
มันต้องเจ็บมันถึงจะสวยใช่ไหมคะอ๋อหนูก็ต้องทรมานกับมันเพราะว่าหนูต้องการให้มันสวยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ เพราะหนูชอบด้วยล่ะค่ะ
เหรอคะอาจารย์อยากจะทราบค่ะหนูแต่งตัวขนาดนี้ใช้เงินใช้ทองกับการดูแลตัวเองขนาดนี้หนูต้องการจะเอาชนะใครบางคนในสังคมไฮโซและเซเลบบ้านเราหรือเปล่าคะ
หนูต้องการชนะชนะตัวเองดีกว่าค่ะ
ทำไมถึงต้องชนะตัวเองล่ะคะ
ก็คือเอาให้ตัวเองมีความสุขชนะความทุกข์ ของตัวเองใช่
เหรอคะ แล้วถ้าเกิดมีคนก็บอกว่าอ๋อเมย์เป็นคนขี้อวดอวดร่ำอวดรวยอวดสวยอวดน่นอวดนี่อวดไปหมดชีวิตมีแต่อวดอวดอวดหนูจะว่ายังไงเมย์
หนูว่าถ้าเกิดหนูอวดหนูคงติดราคาไว้แล้วอะค่ะหนูคงบอกเป็นราคาไปแล้วใน
เออ
Instagram หนูก็คงแบบ ซื้อมา คู่นี้ราคาราคาเท่านี้เท่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จุดประสงค์ไม่ใช่จุดประสงค์คือแค่อยากให้แบบเออแชร์ความสวยของ รองเท้าของกระเป๋า
คือคนบางคนเนี่ยนะคะพอถึงอีเรื่องที่อยากได้เนี่ยนะคะฉันทุ่มสุดชีวิตแต่อีเรื่องที่ควรจะใส่ใจกับไม่ใส่ใจหนูคะเรื่องกับข้าวกับปลาของกินการออกกำลังกายสุขภาพอนามัยหนูใส่ใจไหมคะหรือว่าหนูหมดเงินไปกับอีของพวกนี้หมดเลยแล้วหนูก็นั่งกินบะหมี่ห่อละห้าบาทอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยดูหุ่นหนู ไม่เลยค่ะเพื่อนหนูกับหนูชอบไปกินข้าวกันมากแล้วก็จะมีทุกวีคจัดปาร์ตี้กันอะไรเงี้ยค่ะบางทีก็ทำทำกับข้าวกันเองตอนที่หนูอยู่อยู่ที่อังกฤษอะค่ะหนูก็ทำกับข้าวเองเหมือนกันอาจารย์แอบดูคลิปอาจารย์บ้างทำเองใน
อ๋อเหรอคะ จริงเหรอ
Google บ้างอะไรเงี้ย
เหรอคะ
มันสนุกนะคะคือใครจะบอกว่าหนูแบบทำอะไรไม่เป็นไม่ใช่หนูทำอาหารเป็นหนูล้างจานเป็นหนูซักผ้าเป็นทำเป็นทุกอย่าง
หนูมีรสนิยมในการกินไหมคะปลาลงปลาร้าอะไรหนูกินไหมคะแย่ย่าง
ปลาร้า เออ
งบ
หนู
อะไรอย่างเงี้ยแกงอ่อมซอกเล็ก
หนูกินข้างทางได้หนูกินข้างทางได้
เลือดแดงแผลบออกมาอย่างเงี้ยหนูกินมา
หนูกินคือไม่ค่อยกินพวกนั้นนะคะแต่ว่าถามว่าไปกินข้างทางอะไรเงี้ยหอยตามเยาวราชเนี่ยหนูทานได้หมดเลย
เยาวราชนะไม่ใช่ข้างทางนะคะปูจานละพันกว่านะคะ
ไม่ค่ะตามตามรถเข็นอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อหนูก็เดินอ่ะหนู enjoy life ค่ะหนูสนุก่เท่านั้นเอง
หนูชอบ ใช ใช่เรามีเพื่อนที่แบบรสนิยมเหมือนเรากินตั้งแต่ยางข้างทางยางโรงแรม เรามีความสุขแล้วค่ะ
ค่ะมันขึ้นอยู่กับว่าเราไปกับใครด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่หนูขาขอโทษนะคะมีแฟนไหมคะ
มีค่ะ
เอาเหรอ
แต่ว่าเพิ่งห่างเพิ่งเพิ่งเพิ่งห่างห่างกันนะคะ
เพิ่งเพิ่ง เอาอาจารย์ขอโทษนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
อ๋อเพิ่งเหวี่ยงกันไปเหรอคะ
ไม่ได้เหวี่ยงค่ะห่างกันด้วยดีค่ะเราเข้าใจกันเพราะว่าเหมือนเวลาไม่ตรงกันหลายๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ห่างกันด้วยดี เหรอคะไม่ใช่เขาเขาไม่ไหวกับการเก็บรองเท้าเก็บเสื้อผ้าหนูเหรอคะ
ต้องบอกว่าเขาเป็นสุภาพบุรุษมากค่ะตอนที่แบบตอนที่อยู่อังกฤษก็ไปไปด้วยกันไปเป็นเพื่อนกัน
อาจารย์ได้ข่าวว่าเขาหล่อมากมากจริงไหมคะ
หล่อ หนูไม่ได้ดูคนที่หล่อไม่หล่อแต่หนูดูคนเขาเป็นคนที่นิสัยดีอะค่ะ
เหรอคะแล้วหนูศึกษาดูใจคบกันนานไหมคะสำหรับ
เก้าปีแล้วค่ะ
เก้าปีเหรอคะแล้วตอนนี้ห่างกันโดยถาวร
ใช่ค่ะ ไม่ได้ถาวรก็เหมือนยังคุยกันบ้างอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
maybe return เนาะ
hopefully ค่ะ
โอ้ยตายแล้วอาจารย์ขอโทษนะคะจริงๆไม่มีในสคริปต์แต่อาจารย์มีความรู้สึกอาจารย์อยากรู้ว่าคนที่รักหนูเขาต้องรักในสิ่งที่หนูเป็นมากๆเลย
ไม่เป็นไรค่ะ มาก หนูพูดจริงๆว่าหาคนแบบนี้ไม่ได้แล้วค่ะ
คนที่ผ่านมาเขาดีที่สุดแล้วเข้าใจทุกอย่างที่หนูชอบ
เก้าเวลาเก้าปีมันเหมือนกับว่ามันไม่มีเอ่อ condition อะไรที่จะมาแบบ ไม่มีเรื่องผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวไม่มีเรื่องอะไรทางการเข้ามาเกี่ยวแล้วอะค่ะ
เรารู้แต่ว่ามีแต่ความจริงใจที่เราได้มา
ใช่ใช่ค่ะแล้วเขา จริงใจมากทุกอย่าง
and then why why
เวลาแล้วก็การการปรับตัวกลับมาอยู่ที่นี่อะไรหลายๆอย่างหนูว่า
cannot adjust หรอคะมันต้องมีคนใดคนหนึ่งปรับกลับไปสิคะ
ก็อย่างที่หนูบอกพยายามค่ะ
หรอคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะถ้าสมมติวันนี้เขานั่งชมรายการทีวีหนูอยากบอกอะไรกับเขาคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกๆอย่างแต่ว่า ก่อนอื่นต้องขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ก่อนหนูรักคุณพ่อคุณแม่ที่สุดแล้วแล้วก็เขาก็เป็นคนที่สามที่แบบ
อืม
จะรองลงมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม อาจารย์ก็ขออวยพรให้เขากลับมานะคะ
ขอบคุณค่ะ
นะคะเพราะอาจารย์รู้เลยว่าหนูคงมีความสุขที่สุดเลยเสื้อผ้าราคาแพงทั้งหมดหนูอาจจะทิ้งหมดเลยก็ได้สำหรับใครคนใดคนหนึ่งที่หนูมีความรู้สึกว่ามันอยู่ข้างในค่ะแต่ไม่ใช่อาภรณ์ภายนอก
ใช่เพราะเขาก็ดูหนูจากภายในเหมือนกันไม่ใช่ภายนอกค่ะ
อืมนะคะอาจารย์ว่าหนูต้องประสบความสำเร็จค่ะ
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะนะคะน้องเมย์คะก่อนที่รายการของเราจะหมดเวลานะคะอาจารย์อยากให้หนูพูดเป็นกำลังใจนิดนึงอาจารย์ไม่อยากให้สาวๆที่มี dream อย่างที่หนูบอกว่าเขาอยากอยากเป็นซินเดอเรลล่าอยากได้รองเท้าแก้วแต่เขาไม่มีตังค์อะค่ะบางคนนะคะต้องไปเช่ากระโปรงกระเป๋ามาถือบางคนก็ต้องขอโทษนะคะไปขายตรงขายตัวเพื่ออยากจะได้กระเป๋าแบรนด์เนมสักใบหนึ่งอะไรเงี้ยซึ่งอาจารย์มองว่าไม่อยากให้หนูเป็นตัวต้นแบบของการส่งเสริมค่านิยมในการบ้าแบรนด์เนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากให้น้องเมย์พูดพูดให้สบายใจแล้วก็พูดเยอะนิดนึงนะคะอาจารย์มอบเวลานี้ให้น้องเมย์ค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ก็คือหนูคิดรู้สึกว่าใช่ค่ะคือณจุดที่หนูยืนมันเป็นทั้งดาบสองคมอะไรเงี้ยค่ะมีทั้งผลดีและผลไม่ดีแล้วก็มีทั้งคนที่แบบทำตามได้เลือกที่จะทำตามได้กับคนที่แบบ ทำไม่ได้แต่ก็อยากทำอะไรเงี้ยแต่หนูขอบอกว่าแบบการที่เราจะทำหรือการที่เราไม่ทำนั้นน่ะหนึ่งออกมาจากตัวตนเราด้วยสองเราทำแล้วลำบากหรือเปล่า ลำบากใครในที่นี้มีลำบากใครลำบากตัวเองไหมลำบากพ่อแม่ไหมและที่สำคัญลำบากคนที่เรารักหรือเปล่า ถ้าไม่ลำบากทำเลยค่ะแต่ถ้าลำบากคิดดูดีๆแล้วกันค่ะว่าผลที่ผลกลับมามันจะเป็นยังไง แบบต้องไปต้องไปแบบต้องเราต้องเสียอะไรบ้างเพื่อแลกมาได้กับสิ่งแค่แบบภายนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หนูขอให้แบบมันมาจากภายในของเราเรามีความสุขทุกคนรอบตัวมีความสุขเราทำไปไม่เดือดร้อนใครนั่นคือสุขที่สุดแล้วค่ะ
ดูคลิปไปเมื่อกี้นี้แล้วคุณผู้ชมสนุกใช่ไหมครับถ้าคุณผู้ชมอยากติดตามความสนุกของรายการคนดังนั่งเคลียร์แบบไม่มีพลาดง่ายๆครับแค่คลิกปุ่ม subscribe ตรงนี้เองนะครับข้างล่างนี้ไงรับรองความแซ่บแบบอัปเดตจะส่งถึงบ้านคุณทันทีรวมทั้งคอนเทนต์ต่างๆของช่อง starmax ด้วยกดเลยครับกดกดสิเร็วกด